มีคนบอกกันว่าถ้ามีผู้ใดตายจะไปเก็บรอยเท้าที่ไปตรงนั้นมันจริงหรือไม่เจ้าค่ะเห็นคนพูดกันเป็นคนที่มีความเชื่อแบบนั้นก็เลยมาสอบถามเจ้าค่ะ คำถามนี้หากจะขอตอบจะเอาเชิงความเป็นจริงมาคุยกันสักหน่อยนะเอางี้ถามพวกเราหน่อยสมมุติว่าพวกเราเสียชีวิตลงไปยังมีห่วงลูกเมียภรรยาสามีหรือลูกหลานก็ตามแต่ในชีวิตพวกเราเคยนับก้าวเท้าไหมว่าเดินกันกี่ก้าวตามความเป็นจริงนับไม่ได้หรอกใช่ไหม ดังนั้นตอนพวกเราตายไปเนี่ยสมมติว่าวิญญาณพวกเราเห็นคนยังมีชีวิตอยู่ยังวุ่นกับงานศพของกายเนื้อพวกเรา ซึ่งเรื่องนี้ก็มีเล่ากันมาว่าบางคนตายแล้วไปพบเจอไปเห็นร่างกายตนเองเห็นคนร้องให้เมื่อตนเองเสียชีวิตลงก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้และบางคนก็ฟื้นขึ้นมาเล่าว่าพบเห็นอะไรบ้าง ดังนั้นหากพวกเราเดินทางเอารอยเท้าไปเดินที่ไหนมาแม้จะเป็นวิญญาณใช่ว่าจะตามเก็บที่ตนเคยไปไหนได้ครบนะถ้าตายไปจะเสียเวลาไปเดินเก็บรอยเท้าตนเองแม้เป็นวิญญาณต้องใช้เวลานานไหมคิดดูบางจุดบางที่ก็ไม่อยากหวนไปอีกเช่นบ้านแฟนเก่าที่เลิกรากันไหนใครอยากเดินไปเก็บรอยเท้าบ้านแฟนเก่าหรือแฟนเก่ามีคนใหม่แล้วยังต้องเดินไปเก็บรอยเท้าแล้วเห็นคนรักเก่าอยู่กับคนรักใหม่ไหมและความเป็นจริงคนเราไม่มีใครจะมีหน้าที่ขนาดไปเก็บรอยเท้าตนเองหรอกนะหากตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดายังต้องลงมาเก็บรอยเท้าตนเองอีกหรือ เดินไปดีไม่ดีถูกหมออาคมเรียกเข้ามาใช้งานทำอย่างไรยิ่งใจคอบางคนตายไปไม่อยากจะครอบครัวยังจะมีเวลาไปเดินเก็บรอยเท้าอีกไหมหรือบางคนสิ้นอายุไขเขาต้องไปฟังคำพิพากษาที่ต่อหน้าท่านพญายมราชท่านท่านไม่ปล่อยพวกเราไปเสียเวลาท่านหรอก แต่เป็นกลอุบายที่คนสมัยก่อนบอกเล่ามาให้พวกเราได้คิดว่าในชีวิตพวกเราเนี่ยใช้เท้าเดินไปไหนมาไหนและไปทำความดีความชั่วอะไรมาบ้างให้ย้อนนึกถึงว่าชีวิตอย่าประมาท ดังนั้นเรื่องเหล่านี้แม้อาจจะไม่มีมูลความจริงชัดเจนว่าแม้ไม่มีการมาเก็บรอยเท้าตนเองก็ตาม ยิ่งบางคนเคยไปในวัดวาต่างๆเช่นอาจขึ้นไปไหว้บนวิหารหรือวัดดังก็ตามคิดว่าผู้ดูแลสถานที่หรือเหล่าเทพจะอนุญาตให้วิญญาณขึ้นไปเก็บรอยเท้าไหมยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะเหล่าเทพดูแลอยู่และคงไม่ให้เข้าง่ายๆดังนั้นเรื่องเหล่านี้หากมาย้อนดูคำสอนคนโบราณเขาบอกให้ระลึกถึงการทำความดีความชั่วจะเหมือนรอยเท้าที่เราเหยียบไว้และพระแม่ธรณีเป็นพยานในความดีความชั่วของพวกเรานั้นแหละเมื่อตายไปแล้วหากไม่หมดอายุไขก็ต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือสัมภเวสีจนหมดอายุไขหากหมดอายุไขตายไปก็ว่ากันตามวิบากกรรมดีและวิบากกรรมชั่ว ดังนั้นเวลาคนตายในวาระจิตไหนส่วนมากบางคนไปหาญาติหรือเพื่อนคนรักแห่งตนขนาดตายเมืองไทยยังปรากฏในต่างประเทศได้เลยจะบอกว่าคนตายไปเก็บรอยเท้างั้นหรือนั่นคือเจตพูดเจตะคือเจตนาที่จิตนึกปรุงในภพพูดคือรูปร่างที่ปรุงแต่งด้วยจิตเพื่อปรากฏ ดังนั้นบางคนเห็นเพื่อนมาลามาหาก็แบบนี้และเข้ามาตามเจตนาที่เขาต้องการแต่ไม่ใช่มาเก็บรอยเท้าเสมอไป